หากจะพูดถึงเกมที่เป็นกระแสไปทั่วโลกอยู่ในช่วงเวลานี้ ก็คงจะต้องนึกถึงเกม Among Us เป็นเกมแรก เกม Among Us ซึ่งแปลเป็นไทยว่าในหมู่ของพวกเรา เป็นเกมออนไลน์ที่พัฒนาโดยบริษัท Inner Slot ในประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นเกมที่เปิดตัวมาตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน ค.ศ. 2018 หรือ 2 ปีที่แล้ว เนื่องจากเป็นเกมของบริษัทเล็กๆ จึงไม่มีงบประมาณในการโปรโมท ทำให้มันใช้เวลานานมากกว่าที่คนทั่วไปจะรู้จัก จนมาถึงในปีนี้เกม Among Us ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม จากการพูดถึงแบบปากต่อปาก โดยเฉพาะเกมนี้เป็นเกมที่ต้องชวนเพื่อนเข้ามาร่วมเล่น ทำให้มันเริ่มแพร่หลายและเป็นที่พูดถึงไปอย่างกว้างขวาง ในเดือนกันยายน ปี 2020 YouTube ได้รายงานว่ามีการดูวิดีโอเกี่ยวกับ Among Us ถึง 4,000 ล้านครั้ง และในเดือนตุลาคม ปี 2020 TikTok ได้รายงานว่ามีการชมวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับ Among Us มากกว่า 13,000 ล้านครั้ง Among Us เป็นเกมที่เล่นด้วยกันได้ตั้งแต่ 4-10 คน ในจำนวนผู้เล่นทั้งหมดจะต้องมีผู้ถูกสุ่มให้เป็น Imposter หรือคนหลอกลวง ที่แฝงตัวแนบเนียนมาอยู่ในหมู่ของพวกเรา ซึ่งสามารถกำหนดได้ว่าในแต่ละเกมจะมี Imposter กี่คน ซึ่งมีได้ตั้งแต่ 1-3 คน Imposter จะมีหน้าที่คอยลอบสังหารผู้เล่นที่เหลือที่ไม่ใช่ Imposter ทั้งหมด โดยที่จะต้องทำอย่างลับๆ ไม่ให้ใครรู้ว่าเป็นฆาตกร ส่วนผู้เล่นที่เหลือก็เป็นผู้บริสุทธิ์ ที่ต้องร่วมกันสืบหาเบาะแสว่าใครกันแน่คือ Imposter ในเกมมีแผนที่ให้เราเล่นหลายฉากคือ ในยานอวกาศ ในอาคารสำนักงาน หรือฐานดาวเคราะห์ ในช่วงเริ่มเกมเราจะถูกพาให้ไปอยู่ในห้องห้องหนึ่ง ระหว่างรอให้เพื่อนๆ หรือผู้เล่นคนอื่นๆเข้ามาสมทบ เราสามารถตกแต่งเครื่องแต่งกายของตัวละครในเกมของเราได้จากในห้องนี้ และเราก็ควรจะจดจำว่าเพื่อนๆของเราชื่ออะไร และตัวละครสีอะไรบ้าง เพื่อเป็นประโยชน์ในเวลาสืบสวนหาตัว Imposter เมื่อเริ่มเกม ทุกคนจะไม่สามารถสื่อสารกันได้ ไม่มีใครรู้ว่าใครคือ Imposter นอกจากตัว Imposter เอง นับจากเวลานี้ไป ทุกคนจะเริ่มคาดเดาและหวาดระแวงซึ่งกันและกัน จากนั้นทุกคนจะต้องไปทำภารกิจต่างๆภายในแผนที่ ซึ่งก็จะเป็นมินิเกมต่างๆ เช่น การต่อระบบทางเดินสายไฟฟ้า การซ่อมแซมเครื่องไอพ่นของยานอวกาศ หรือเติมน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องยนต์ให้เต็ม ผู้ที่เป็น Imposter ก็จะทำตัวให้กลมกลืนกับเพื่อนร่วมทีม แกล้งไปทำภารกิจเหมือนคนอื่น และอาศัยจังหวะที่เผลอล่อไปสังหารผู้ร่วมเกมคนอื่นๆทีละคนทีละคน และจะทำการก่อวินาศกรรมต่างๆ ให้ผู้เล่นที่เหลือต้องช่วยกันแก้ไขสถานการณ์ให้ทันเวลา หากทำภารกิจงานทั้งหมดเสร็จ Imposter ก็จะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ แต่หากแก้ไขสถานการณ์ไม่ทัน Imposter ก็จะเป็นฝ่ายชนะ เมื่อผู้เล่นได้เบาะแสของ Imposter หรือเมื่อพบศพเพื่อนร่วมทีมที่ถูก Imposter สังหาร ก็สามารถเรียกประชุมผู้เล่นทั้งหมดให้มารวมตัวกัน เพื่อสืบสวนสอบสวนสรุปข้อมูลต่างๆ แต่ละคนก็จะให้ข้อมูลที่ตัวเองไปเจอมาว่ามีอะไรบ้าง คนที่เป็น Imposter ก็จะแกล้งทำเป็นให้ข้อมูลเท็จ เพื่อหลอกให้คนอื่นสับสน จากนั้นเพื่อนร่วมเกมก็จะมีการโหวตผู้ต้องสงสัยให้ออกจากเกม หากโหวตตัว Imposter ได้อย่างถูกต้อง เกมก็จะจบลงทันที หากโหวตผิด ผู้เล่นก็จะเริ่มกลับไปทำภารกิจกันต่อ เมื่อผู้เล่นเหลือน้อยลงไปเรื่อยๆ จนเท่ากับจำนวน Imposter เกมนั้น Imposter ก็จะเป็นฝ่ายชนะ แม้ว่า Among Us จะเป็นแค่เกม แต่หากเราลองคิดดูว่า ถ้าเรื่องแบบนี้อยู่ในสถานการณ์จริงๆ ที่มีเพื่อนที่อยู่ในหมู่ของพวกเราคนใดคนหนึ่งเป็นฆาตกรเงียบ แอบแฝงซ่อนเร้นอยู่ในกลุ่ม และคอยสังหารพวกเราทีละคนทีละคน แถมยังมาโกหกหลอกลวง ทำหน้าตาเฉยเหมือนผู้บริสุทธิ์ คงเป็นเรื่องที่น่ากลัวอย่างมาก หากมีศัตรูคนเดียวกัน หรือรู้ตัวฆาตกร เราก็ยังสามารถช่วยกันต่อสู้ได้ แต่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถไว้ใจใครได้แม้แต่คนเดียว ทุกคนต่างก็ต้องระแวงซึ่งกันและกัน คงเป็นเรื่องที่น่าหวาดหวั่นและอันตรายอย่างมากเลยทีเดียว ก่อนหน้าที่เกม Among Us จะเปิดตัว ในปี 2017 ก็มีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ใช้ชื่อ Among Us เช่นเดียวกัน เป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่กำกับโดยแกรี่ คิง เป็นเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งที่สามีภรรยาสูญเสียลูกชายของเขาไปอย่างมีเงื่อนงำ ด้วยความเสียใจทั้งสองจึงย้ายที่อยู่ใหม่ไปยังบ้านริมทะเลสาบที่ห่างไกลนอกเมือง เพื่อให้ลืมความโศกเศร้า แต่ไม่ว่าพวกเขาจะหนีไปที่ใด อาถรรพ์และสิ่งลี้ลับที่ทำให้ลูกชายของเขาตาย ก็ยังตามหลอกหลอนพวกเขาไม่จบไม่สิ้น แม้ว่าชื่อในภาพยนตร์จะเหมือนกับเกม Among Us แต่เนื้อเรื่องอาจจะไม่ได้มีความเหมือนหรือเกี่ยวข้องกันเท่าไหร่นัก แต่มีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่มีเนื้อหาใกล้เคียงกับเกม Among Us อย่างมาก นั่นคือเรื่อง The Thing ซึ่งกำกับโดยจอห์น คาร์เพนเตอร์ เป็นหนังสยองขวัญสุดคลาสสิกในปี 1982 ชื่อภาษาไทยว่า ไอตัวเขมือบโลก และมีภาค 2 ต่อในปี 2011 ชื่อแหวกมฤตยูอสูรใต้โลก ในทวิตเตอร์มีผู้แชร์ภาพในภาพยนตร์เรื่อง The Thing และอ้างว่าเป็นภาพตัวอย่างจาก Among Us Movie จนทำให้คนจำนวนมากคิดว่าเกม Among Us กำลังจะได้นำมาสร้างเป็นภาพยนตร์แล้ว เรื่องราวในภาพยนตร์เรื่อง The Thing เป็นเรื่องของกลุ่มนักวิจัยในแอนตาร์กติกา ได้ค้นพบสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวที่ถูกแช่ในน้ำแข็งพร้อมยานอวกาศ พวกเขาขุดซากนั้นขึ้นมา เพราะคิดว่ามนุษย์ต่างดาวหรือสัตว์ประหลาดตัวนั้นได้ตายลงไปแล้ว แต่ต่อมาพวกเขาก็ได้รู้ว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดที่สามารถเปลี่ยนรูปร่างเป็นสิ่งมีชีวิตได้ทุกรูปแบบ ตั้งแต่สัตว์ไปจนถึงมนุษย์ เพียงแค่เซลล์ของมันได้สัมผัสกับสิ่งมีชีวิตนั้น กลุ่มคนเหล่านั้นค่อยๆถูกสัตว์ประหลาดกลืนกินทีละคนทีละคน แล้วมันก็จะเปลี่ยนแปลงร่างกายของมันให้มีรูปร่างภายนอกเหมือนกับคนที่มันฆ่า แล้วก็ทำตัวปกติเหมือนเป็นคนคนนั้นจริงๆ ซึ่งแนบเนียนจนคนที่เหลือ ไม่สามารถแยกแยะออกได้เลย เพราะนอกจากมันมีความสามารถในการแปลงกายแล้ว มันยังมีความทรงจำและมีความรู้ความสามารถเหมือนเจ้าของร่างที่มันกลืนกินนั้นด้วย กลุ่มนักวิจัยเหล่านั้นจึงต้องพยายามที่จะหาข้อพิสูจน์ต่างๆ ว่าในกลุ่มของพวกเขาใครกันแน่ที่กำลังถูกสัตว์ประหลาดตัวนั้นแฝงร่างอยู่ ทุกคนต่างก็ระแวงซึ่งกันและกัน และพยายามหาวิธีในการเปิดเผยตัวตนของสัตว์ประหลาดตัวนั้นให้ออกมาให้ได้ เหตุการณ์ยิ่งวิกฤตหนักขึ้น เมื่อนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งในกลุ่มได้แอบไปทำลายเครื่องมือสื่อสาร และยานพาหนะที่จะหนีออกจากที่แห่งนั้น เพราะกลัวว่าสัตว์ประหลาดมันจะหลุดลอดเข้าไปทำร้ายคนในเมือง ทั้งหมดจึงต้องอยู่ร่วมกันภายใต้ความกดดันและความหวาดระแวง ทุกคนร่วมมือกันหาวิธีในการกำจัดสัตว์ประหลาดต่างดาว โดยมีการมอบหมายให้แต่ละคนแยกย้ายกันไปทำภารกิจต่างๆ และในระหว่างนั้นก็เป็นโอกาสให้สัตว์ประหลาดได้เริ่มที่จะสังหารและยึดร่างคนเหล่านั้นเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แม้ว่าสัตว์ประหลาดเดอะติงจะสามารถก๊อปปี้ร่างเหมือนมนุษย์ได้ทุกอย่าง แต่มันก็มีข้อจำกัดก็คือ มันจะสามารถแปลงร่างได้เฉพาะส่วนที่เป็นอินทรีย์วัตถุ เช่น กระดูกผิวหนัง เลือดเท่านั้น มันไม่สามารถแปลงกายเป็นโลหะได้ หลังจากที่พวกเขาสืบหาหลักฐาน ก็พบว่ามีโลหะอุดฟันของคนที่ถูกมันฆ่าตกอยู่ จึงได้มีการพิสูจน์กันว่า ถ้าหากใครมีโลหะอุดฟันที่อยู่ในปาก คนคนนั้นก็จะหลุดจากการเป็นผู้ต้องสงสัย ทำให้สามารถแยกแยะคนบริสุทธิ์ออกมาได้จำนวนหนึ่ง นอกจากนั้นมันยังเป็นสัตว์ประหลาดที่กลัวความร้อน วิธีกำจัดมันจึงต้องใช้วิธีการเผาด้วยไฟ มีการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจของกลุ่มคนเหล่านั้น ด้วยการนำเลือดของแต่ละคนมา แล้วก็ใช้ไฟจี้เข้าไป เลือดของผู้ที่มันสิงร่าง ก็จะมีปฏิกิริยาที่ทนไม่ไหว พยายามหนีไฟ ทำให้พิสูจน์ได้ว่าใครคือผู้ที่ถูกมันครอบงำ และในที่สุดมันก็เผยร่างของมันออกมาอย่างน่าสยดสยอง ภาพยนตร์เรื่อง The Thing ได้รับการยกย่องให้เป็นต้นตำรับ และสุดยอดหนังสยองขวัญที่ดีที่สุดเรื่องหนึ่ง ความสนุกของภาพยนตร์เรื่อง The Thing และเกม Among Us คือการสืบหารวบรวมและปะติดปะต่อเรื่องราวเบาะแสต่างๆ เพื่อจะได้คาดเดาว่าแท้จริงแล้วใครกันแน่คือผู้แปลกปลอมที่อยู่ในกลุ่ม และต้องคอยระแวดระวังเพื่อนๆในกลุ่ม ที่อาจลอบสังหารเราได้ทุกเมื่อ The Thing ก็เหมือนเกม Among Us ที่เราต้องพยายามหาให้ได้ว่าใครกันแน่คือ Imposter และก็รีบกำจัดออกไปจากกลุ่ม ไม่เช่นนั้นเราก็จะต้องกลายเป็นผู้ที่ถูกกำจัดเสียเอง หลังจากที่ช่องของเราได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ Little Nugget ไปแล้วครั้งหนึ่ง เราก็ได้รู้กันแล้วว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดที่ถือกำเนิดมาจากเซลล์ชิ้นเนื้อของบิ๊กชาลีหรือ SCP-4158 สัตว์ประหลาดที่หลบหนีออกมาจากโรงงานแปรรูปเนื้อสัตว์ และเราก็ได้รู้กันแล้วว่า Little Nugget นั้นสามารถวิวัฒนาการเป็น The Lamb ได้อีกด้วย แต่ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปก็สามารถย้อนกลับไปดูก่อนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ส่วนในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเรื่องราวของ Little Nugget เพิ่มเติมกันอีกสักหน่อย เพราะว่า Trevor Henderson ได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจของมันมากขึ้นในตอนนี้ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 13 มกราคม ค.ศ. 2020 Trevor Henderson ได้เผยแพร่ภาพแผนผังต้นกำเนิดสิ่งมีชีวิตในตระกูล Little Nugget สรุปทบทวนสั้นๆก็คือ เมื่อมีเศษเนื้อที่หลุดออกมาจากร่างของบิ๊กชาลี แล้วมันสามารถแตกตัวเปลี่ยนแปลงรูปร่างกลายเป็น Little Nugget จากนั้นก็จะเติบโตจนเป็นร่างสมบูรณ์คือ The Lamb แต่ในแผนภาพที่เทเวอร์เผยแพร่นั้น เราจะเห็นได้ว่านอกจาก Little Nugget จะเปลี่ยนเป็น The Lamb ได้แล้ว แต่ในอีกทางหนึ่งมันยังสามารถเปลี่ยนเป็นสิ่งมีชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งได้ ซึ่งในตอนนั้นเทเวอร์เฮนเดอร์สันได้วาดไว้ในแผนผัง แต่เขาก็ได้เขียนสัญลักษณ์เป็นรูปเครื่องหมายคำถามกำกับไว้ด้วย ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่ามันยังคงเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นปริศนาอยู่ มันมีลักษณะลำตัวคล้ายกับ Little Nugget แต่มีสีดำ ในเวลาต่อมาวันที่ 16 มกราคม ปี 2020 เทเวอร์ได้โพสต์ภาพ Little Nugget ขึ้นมาอีกภาพหนึ่ง เป็นภาพเต็มตัวของมันที่กำลังยืนด้วยขาทั้งสี่ อย่างที่เราเคยได้ทราบกันมาแล้วว่า มันเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก ที่มีลักษณะเป็นเหมือนก้อนเนื้อเละๆนิ่มๆ มีดวงตาเล็กข้างใหญ่ข้าง และเต็มไปด้วยเมือกเหลวๆ Little Nugget ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ มันค่อนข้างเชื่องและเป็นมิตร มันไม่ชอบกินเนื้อสัตว์ แต่มันชอบกินแครกเกอร์ แต่ในภาพเดียวกันนั้นเอง ในเงามืดถัดไปด้านหลัง ยังมีสิ่งมีชีวิตอีกร่างหนึ่ง ที่มีรูปร่างคล้ายกับ Little Nugget ยืนอยู่ รูปร่างโดยรวมของมันคล้ายกันก็จริง แต่เราสามารถเห็นจุดแตกต่างที่ชัดเจนก็คือ ดวงตาทั้งคู่ของมันมีขนาดเท่ากันและเกือบสมบูรณ์ ผิดกับ Little Nugget ที่ดวงตาจะมีขนาดเล็กข้างใหญ่ข้าง ผิวหนังของมันมีสีคล้ำดำ ลักษณะกล้ามเนื้อดูเหมือนอยู่ในสภาพที่ดีกว่า ไม่อ่อนปวกเปียก และเหลวเหมือน Little Nugget เทเวอร์ได้บรรยายภาพของเขาภาพนี้ว่า Little Nugget and Other Little Nugget และสิ่งอื่น ซึ่งบ่งบอกว่าสิ่งมีชีวิตทั้งสองตัวนี้เป็นคนละตัวกันอย่างแน่นอน ในเวลาต่อมาวันที่ 14 มีนาคม ปี 2020 เทเวอร์ได้โพสต์ภาพสิ่งมีชีวิตที่อยู่เบื้องหลัง Little Nugget ตัวนั้นอีกครั้งหนึ่ง ในคราวนี้ได้แสดงภาพเต็มตัวของมันให้เราเห็นได้อย่างชัดเจน ลักษณะร่างกายของมันมีส่วนหัวที่ยาวรีกว่า Little Nugget ดวงตากลมโตของมันทั้งสองข้างอยู่ในระดับเดียวกัน ไม่ตาเหล่เหมือน Little Nugget ส่วนลำตัวนั้นมีความคล้ายกัน แต่ผิวหนังมีกล้ามมัดเนื้อที่ค่อนข้างเรียบ สีดำคล้ำ มีลักษณะที่แข็งแรงกว่า ไม่มีเมือกไหลเยิ้ม ในขณะที่ Little Nugget จะมีร่างกายเหมือนก้อนเนื้อสีชมพู ที่เหมือนเนื้อเยื่อที่ยังรวมตัวกันไม่สมบูรณ์ เทเวอร์เฮนเดอร์สันได้โพสต์คำบรรยายใต้ภาพนี้ ด้วยสัญลักษณ์เครื่องหมายคำถาม 3 ตัวอักษร ซึ่งเป็นการบ่งบอกว่ามันคือสิ่งมีชีวิตที่เป็นตัวเดียวกันกับที่เขาวาดไว้ ในแผนผังวิวัฒนาการของ Little Nugget นั่นเอง มีผู้ตั้งชื่อให้มันหลายชื่อ แต่ที่นิยมเรียกมากที่สุดคือ Void Nugget ซึ่งหมายถึงร่างของ Nugget ที่เป็นโมฆะหรือการเปลี่ยนแปลงร่างกายเป็น The Lamb ไม่เป็นผลสำเร็จนั่นเอง บางคนก็เรียกมันว่า Little Tender The Misty Boy Shadow Nugget Dark Nugget หรือ Fury Go มีผู้ให้ข้อมูลว่า Void Nugget มีพละกำลังมากกว่าสัตว์ประหลาดตัวอื่นๆในตระกูล แต่ยังไม่มีใครยืนยันว่ามันมีอันตรายหรือเป็นภัยต่อมนุษย์หรือไม่ นอกจากนั้นเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม ปี 2020 เทเวอร์เฮนเดอร์สันได้โพสต์ภาพสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดที่คล้ายกับ Little Nugget และ Void Nugget ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง คราวนี้เทเวอร์ได้ตั้งชื่อของมันขึ้นมาเองว่า Meat Nugget หรือ Nugget เนื้อ ลักษณะทางกายภาพของ Meat Nugget นั้นคล้ายคลึงกับ Little Nugget ร่างกายมีลักษณะเป็นก้อนเนื้อเหมือนกัน มีเมือกและเลือดไหลเยิ้ม สีผิวเป็นสีแดงสดเหมือนเลือด และขาของมันมีความเรียวยาวกว่า ดวงตาของมันข้างซ้ายจะใหญ่กว่าด้านขวาเหมือน Little Nugget แต่จะมีเส้นเลือดสีแดงเต็มทั้งสองข้าง ซึ่งแตกต่างจาก Little Nugget ที่จะมีดวงตาสีฟ้าหม่นๆ รูปร่างของ Meat Nugget นั้นดูน่ากลัวและน่าสยดสยองมาก ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลว่ามันกลายพันธุ์มาจาก Little Nugget แบบเดียวกันกับ Void Nugget หรือไม่ หรือมันอาจเป็นสิ่งมีชีวิตที่มาจากสายพันธุ์อื่นๆก็ไม่ทราบ แต่มีผู้คาดว่าสิ่งมีชีวิตตัวนี้น่าจะไม่ได้เป็นมิตรกับมนุษย์เท่าไหร่นัก บางข้อมูลก็บอกว่ามันเป็นศัตรูของ Little Nugget ซึ่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันแต่อย่างใด เราก็ต้องติดตามกันต่อไป ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ช่องของเราจะรีบรายงานให้ทราบทันทีนะคะ ส่วนใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติม ก็ช่วยกันคอมเมนต์บอกกล่าวกันได้เลยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของ Little Nugget Void Nugget และ Meat Nugget หลังจบคลิป เพื่อนๆอย่าลืมชมแฟนอาร์ตที่เพื่อนๆส่งมากันนะคะ ว่ามีของใครกันบ้าง และเพื่อนๆอยากให้ช่องของเราเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย